ขอก่อน
ขอก่อน
ยังไม่ได้ขอ
แม่สร้อยฟ้าสร้อยลัดดานะครับ ก็ในส่วนนี้ก็แบ่งปันครับสำหรับงวดนี้ก็ แต่ก็คนในชอบเสี่ยงเนาะแม่เนาะจะออกยังไงก็ขอให้ได้เสี่ยงเนาะ
จ้า <laughs>
สักครั้งมันก็จะถูกกันเองอยู่แล้วเนาะในส่วนนี้เนาะ เห็นไหมคุณแม่ ถ้าคุณแม่ไม่เห็นเดี๋ยวผมจะขยาย อันนี้จะแล้วแต่คุณแม่มองเห็นนะ เห็นไหม
ไม่มีไม่เห็นเลย
ยังไม่เห็นบอกเอาตรงไหน
ยัง
เคยมาขอกี่ครั้งแล้วตรงนี้
ยังไม่มาครั้งแรก
ครั้งแรกบอก
ไม่เห็นเลยยังไม่เห็นเลย
นี่สามตัวนี่ผมเห็นตรงนี้
กะนั่นโชคใครโชคมัน
เห็นไหม
ไม่มีเลยไม่เห็น
บอก
โชคมันดวงใครดวงมัน
แต่ถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้ดูก็จะเป็นเห็นต่างเห็นโชคต่างไปก็เป็นในแนวนี้เราก็เห็นกันอยู่แล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ ก็แล้วแต่จะเห็นอะไรนะก็ถ่ายทอดไปแล้วเผื่อท่านมีโชคเนาะ
ค่ะ
ผ่าน กล้องก็ดูกันครับ หลากหลายสถานที่หลากหลายตัวเลขก็อย่างว่าใครชอบสถานที่ไหนใครชอบตัวเลขอะไรก็อยู่ในใจท่านผู้ชมอยู่แล้ว นะครับ ในส่วนของตัวเลขนะครับ ก็เป็นแล้วแต่โชควาสนาของตัวท่านเอง แล้วแต่บุญวาสนานำพาเผื่อได้เลขตัวนี้เสร็จ กลับไปฝันก็โชคดีสำหรับงวดนี้นะครับ
ค่ะ
คลิปนี้ก็ นะครับ ฝากทิ้งท้ายไว้เพียงแค่นี้เห็นอะไรก็แบ่งปันครับผม ก็ขอ แม่ตะเคียนสร้อยฟ้าตะเคียนทองแล้วก็สร้อยลัดดาตะเคียนทองเช่นกันครับคลิปนี้ก็ทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้ครับ โชคดี บุญวาสนาของท่านและตัวท่านเองที่มองเห็นนะครับ มองเห็นแล้วแบ่งปัน ท่านก็จะได้กลับมารู้จักการให้ก่อน แล้วท่านจะได้กลับมานะครับ ขอบคุณครับสำหรับใจตะเคียนตรงนี้ก็ แล้วแต่มองเห็นนะครับ แต่ว่าผมก็เห็นชัดอยู่คือเลข5เนาะพี่เห็นชัดไหมเลข5เนาะ ชัดไหมครับ ชัดนะ5 2
แล้วค่ะเอาหมองเดียวพอแล้ว ถ้าบ่ผ่านก็ว่า02ล่ะค่ะ
เนี่ยครับ 02เนาะ <laughs> ก็แล้วแต่โชคเรานะครับ
แล้วแต่
ก็ในส่วนนี้
ถูกต้อง ดวงใครดวงมัน
ใช่ครับ แรกเลขอะไร ได้เลขเดิมนะคุณพี่นะ เลขเดิมสองครั้งเหรอครับ
สองครั้ง เออเมื่อกี้ก็เลขนี้ เออ
ไหนดูซิเลขเก้ามันหน้าตายังไง
เลขเก้ามันก็ต้องขึ้นเลขเก้าดี ไหน นี่เลขเก้า เออเอาไม่เสียแล้ว เลขหนึ่ง
ไหนเอาสามตัว
เออ
สามตัวเนาะ
สามตัว61
661ครับ ก็เป็นการเสี่ยงทายกับเซียมซีนะฮะของ เจ้าแม่สร้อยฟ้าตะเคียนทองเนาะครับ ก็เป็นการเสี่ยงทายนะครับของคุณพี่เดินทางมาจากไหนครับ
มานี่ใกล้ๆนี่แหละ
อ๋ออยู่บ้านนี้เลยเนาะ
ไม่อะอยู่คนละอำเภอเนี่ย
อ๋อ พอดีมาขอโชคขอลาภเนาะ เห็นตัวเลขแล้วก็มาชอบเสร็จแกก็ นะครับมา ในการ ขอโชคครับ ส่วนของ ตัวเลขก็มีประชาชนหรือชาวบ้านก็เดินทางกันมาเรื่อยๆนะครับไม่ขาดสาย นะครับท่านใดว่างก็เชิญแวะมาได้นะครับ เลขครบอยู่เนาะฮะเนี่ย ส่วนนี้ก็มีครบนะครับครบทุกตัวเนาะ
ครบทุกตัวแต่ว่าหกมันจะตกสองครั้งก่อนแล้วก็หนึ่งครั้ง
ส่วน ตกสองครั้ง6ครั้งที่1 6ครั้งที่2แล้วก็ตามด้วย 1นะครับบางท่านเขาก็ไม่ได้ไปดูในส่วนของต้นตะเคียนนะครับก็จะเป็นการ
แล้วก็หนึ่ง
เสี่ยงทายแบบตัวเลขนะครับ นี่อาจจะครึ้มๆหน่อยฮะเหมือนฝนจะตก
เลขนี้ก็ เลข
อะไรที่แปลกครับนี่อีกต้นหนึ่งนะครับ ก็เป็นการแกะเปลือกนะครับแล้วก็ลงตัวเลขไว้นะครับ ความลับนั้นก็น่าจะถูกเปิดเผยแล้วนะครับ นี่ครับ เนี่ยแล้วก็ ดูกันชัดๆครับ นะครับนี่ครับ นี่ครับนี่ก็ เป็นตัวเลข02อะไรแล้วก็เป็นวันที่หรือต่อโค้ดอะไรนี่หรือเปล่านะครับ แต่ก็มันเป็นอะไรที่แปลกนะครับที่ว่าผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับ ในส่วนของตัวเลขนะ ก็เนี่ยครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็น เนี่ยครับ เอาง่ายๆนะไม่ต้องดูอะไรยากนะครับในส่วนของคนที่ชอบตัวเลขนี้ นะครับ ก็จะเป็นอะไรที่แปลกใหม่นะครับ คนชอบเลขเห็นอะไรก็เป็นเลขแหละครับผมท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็ในส่วนของตัวเลขนี่ก็จะเป็นต้นยางนาใหญ่พอดี บังเอิญนะครับ ที่จะ ลง นะครับในส่วนนี้ก็ ใช่ นะครับก็เป็นตัวเลขมันก็เป็น เรื่องที่แปลกในส่วนของตัวเลขนะครับ จะเป็น เขาสลักตัวเลขไว้ครับตรงต้นยางนาครับ ถ้ามองชัดๆมันก็จะมีหลากหลายตัวเลขนะแล้วแต่จะ มองเห็นนะครับในส่วนนี้นะฮะ ของต้นยางนา2ต้นนะครับแต่นี้ผมจะถ่ายดูต้นแรกก่อนที่สลักตัวเลขไว้ นะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อของ ชาวบ้านหรือเปล่าครับก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็เป็นเหตุบังเอิญนะฮะที่ให้ผม มาดูแล้วมาตามดูในส่วนนี้ผมก็ว่าหลากหลายสถานที่หลากหลาย ที่ เราไปเสาะหานะครับ ก็มีอะไรที่เข้ามานะครับแต่ในส่วนนี้ถ้าอาจจะมีโชคก็ได้นะครับในส่วนนี้ก็มองดูครับเห็นอะไรครับ มันก็หลากหลายตัวเลขนะที่จะเห็นกันนะครับ ในส่วนนี้ก็ลองดูแล้วพิจารณาดูนะครับ เป็นเลขอะไรก็ต้องแบ่งปันครับสำหรับงวดนี้นะครับ ก็นี้ครับ
ดูไว้
เสร็จแล้วนะครับฮอร์โมนไข่เราแต่ว่า
ครับมีอะไรสอบถามรีบถามนะครับเพราะว่าท่านวิทยากรเนี่ยพร้อมที่จะถ่ายทอดให้พวกเรานะครับ
เราจะได้ผล ประโยชน์มากน้อยเพียงไหน เดี๋ยวเรา
มีอะไรที่ว่า
จะไปติดตามผลงานการ
สูตรอะไรตายตัว
ดัดแปลง
ฉีดข้าว
สักเท่าไหร่
ผสม
มันอยู่ที่
นะครับเนี่ยก็
ดัดแปลงวิธี
ความตั้ง
จะเป็น
การใช้เทคนิคนะครับ
ใจความขยันของเราเรามีเวลาเพียงพอไหม
นะครับเนี่ยครับก็จะเป็น
จะฉีดกี่ครั้ง7 วันฉีดทีหนึ่งนะครับ
เล็กๆน้อยๆของ 7 วันฉีดทีหนึ่ง
ได้ครับนะไม่เป็นไรแต่มันจะงามทั้งหญ้าทั้งอะไรพร้อมกันเลย
นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ หนึ่งฟองนี้เราก็ทิ้งไว้ประมาณ
แล้วก็จะพวง
สัก 3-4วันนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยว เราไปดูว่าข้าวจะงามขนาดไหนหรือว่าติดตามคลิปนี้เป็นฮอร์โมน
ฉีดพ่นให้ทุกอย่างครับทุกพืชผัก
ครับ
ฝากและเป็น
หัวหน้าครับ
ต้องเป็นอาหาร
แนวทางให้กับ
ข้าวช่วงนี้ฉีดได้ไหมข้าว
ชาวบ้านนะครับ
ได้เลย
ยังไม่ตั้งท้อง
ฉีดได้ครับกระตุ้นให้มัน
ก็ในส่วนนี้อาจจะเสียงดังนิดนึงก็ไม่เป็นไรครับแนวทางนี้ไปใช้ได้กัน
ให้ต้นมันใหญ่มันอวบ แล้วมันจะสะสมอาหารในต้นข้าว
ทุกคนนะว่า
ครับอันนี้เป็นปุ๋ยทางใบ
ถ้าได้ผลยังไงที่เอาไปใช้แล้วดู
ปุ๋ยทางใบครับ
ครับผม
คลิปนี้
ดีกว่าไอ้ที่เป็นแคปซูลอะไรนั้นมันส่วนใหญ่จะเป็นยูเรียนะ
ถ้าได้ผลหรือเกิดประโยชน์อะไรก็ช่วยแนะนำแล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับว่า
อ๋อ
ตาม
ใน
นาโน
ที่
ส่วนการใช้นี้
นาโนใช่ไหมครับ
ครับ
เหมือนนาโนนะครับคอมพิวเตอร์แล้วก็
ตามที่ศูนย์
เราก็จะเป็นสูตรแบบประหยัด
พัฒนา
ในจุดนี้นะครับแล้วก็
การเกษตรเขาเอาไปวิเคราะห์ใจ
เราจะเริ่มงานกันยังไงอะไรยังไงนะครับ
ครับ วิเคราะห์แล้วมันส่วนใหญ่จะเป็นยูเรีย
ยูเรียอ๋อ
สวัสดีครับ
แล้วมันเป็น